สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนห้องครูยุ้ยพาเรียนอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนบทที่3นะคะ เรื่องเวลาเหมือนเดิมเรื่องย่อยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง การอ่านและเขียนบอกเวลาที่มีมหัพภาคและทวิภาคค่ะ จุดประสงค์คะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถ อ่านและเขียนบอกเวลาที่มีมหัพภาคและทวิภาคได้นะคะ การอ่านและการเขียนบอกเวลาที่มีมหัพภาคหรือทวิภาคนะคะ การ เขียนนะคะ เวลาเราเขียนใช้มหัพภาคหรือทวิภาคขั้นระหว่างตัวเลขนะคะ ตัวเลขข้างหน้านะคะ จะแสดงหน่วยเป็นนาฬิกา ตัวเลขข้างหลังนะคะ จะแสดงหน่วยเป็นนาที และเวลาเขียนแสดงตัวเลขกำกับแบบนั้นแล้วนะคะ เราจะเขียนนอหนู จุดต่อท้ายนะคะ เพื่อแสดงว่าตัวเลขนั้นก็คือเวลานั่นเองนะคะ การอ่านนะคะ การอ่านก็เหมือนกัน เลขข้างหน้า มหัพภาคหรือทวิภาคนะคะ จะเป็น หน่วยที่บอกนาฬิกา เลขข้างหลังจะเป็นหน่วยบอกนาทีนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อย่างนี้นะคะ เข็มสั้นชี้ตรงเลขที่ เลข 7 กับเลข 8 นะคะ ก็จะอยู่ที่ 7 นาฬิกานะคะ ถ้าเป็นตอนกลางวันนะคะ 30 นาทีค่ะ เราจะเขียนบอกโดยใช้มหัพภาคนะคะ ก็คือ 7.30 หรือ 07.30 น นะคะ ต่อมาเขียนบอกแบบมหัพภาคเหมือนกันนะคะ 7 แล้วก็เครื่องหมายมหัพภาค 30 หรือ 07 มหัพภาค 30 น นะคะ ทีนี้เรามาดูการอ่านค่ะ การอ่านครูบอกแล้วว่าข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็คือตัวเลขที่เป็นบอกนาฬิกา เลขข้างหลังจะบอกนาทีนะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะอ่านว่า 7:15 นาทีค่ะ ต่อมา 8 นาฬิกานะคะ ก็จะเขียน 08 มหภาพหรือทวิภาค 00 หรือ 8 มหภาคหรือทวิภาค 00 แบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีนาที การแทนค่าด้วยนาทีจะใส่เลข 0 ทั้ง 2 ตัวนะคะ ทีนี้นะคะก็จะมา เริ่ม การอ่านและการเขียนมหภาพหรือทวิภาคนะคะ ดูจากตัวเลขเข็มนาฬิกาแล้วนะคะ ตอนช่วงกลางวันก็จะเป็น 9 ถ้าเป็นเครื่องแล้วก็เครื่องหมายมหภาพ 0 0 น หรือถ้าใช้เป็นเครื่องหมายทวิภาคก็จะเป็น 9 แล้วก็เครื่องหมายทวิภาค 00 น ถ้าเป็นกลางคืนชี้เลข 9 ก็จะเป็น 21 แล้วก็เครื่องหมายมหภาพ 00 น หรือ 21 เครื่องหมายทวิภาค 00 น ค่ะ มาดูข้อต่อมานะคะ ข้อต่อมาเข็มสั้นจะชี้อยู่ระหว่างเลข 3 และเลข 4 นะคะ ถ้าเป็นช่วงกลางวันนะคะ ก็จะเป็น ช่วงกลางวันก็จะเป็น 15 นาฬิกานะคะ มาดูที่เข็มนาทีค่ะ เข็มนาที ชี้อยู่ที่ ใกล้ๆเลข 6 นะคะ ก็จะเป็น 29 นาทีนะคะ ก็จะเขียนได้เป็น 15.29 น นะคะ จุดในที่นี้ก็คือเครื่องหมายมหภาคนะคะ หรือถ้าเป็นเครื่องหมายทวิภาคก็จะเป็น 15 เครื่องหมายทวิภาค 29 น นะคะ 29 น นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนชี้อยู่ที่ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 นะคะ ก็จะเป็น 3 นาฬิกานะคะ ก็คือเลข 3 หรือเราเขียน 03 ก็ได้ หรือเขียน 3 เฉยๆก็ได้ แล้วก็เครื่องหมายมหภาค ก็คือจุด 29 น หรือ 03 ทวิภาค 29 น นั่นเอง น ในที่นี้ย่อมาจากนาฬิกานั่นเองก็ได้จบบทเรียนการอ่านและการเขียนเครื่องหมายมหภาคและทวิภาคกันไปแล้ว ให้นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ จะได้ เขียนเวลาได้ถูกต้อง อ่านเวลาได้ถูกต้องนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ